รู้ไหมเพคะว่าพี่น่ารักเท่าไร พี่เคยเบื่อไหมที่คนน่ารักอย่างนั้น ยังกับเจ้าชายที่เคยเห็นในนิทานทำให้มีอาการหยุดรักไม่ได้ อยากเป็นเจ้าหญิง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบีนะคะ ที่ช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนักนะคะ วันนี้บีมาสืบราชการลับค่ะ ที่ Big Motor Sale ที่ไบเทคบางนานะคะ ได้ข่าวว่ามิตซูบิชิเนี่ยมีเปิดตัวใหม่ เราไปดูกันค่ะว่าตัวไหน นี่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น S Limited Edition นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามันมีอะไรแปลกใหม่จากตัวเดิม หรือว่าเพิ่มเติมจากตัวเดิมไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เจ้า Triton S Limited นะคะ ตัวนี้เราทำมาจากตัว จี แอล เอส นะคะ ตัว จี แอล เอส จะมีอยู่ที่ สอง แบบนะคะ ก็คือจะมีเป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา แล้วก็ สี่ ประตูออโต้นะคะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ราคาเท่านี้เลยค่ะ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เพิ่มจาก จี แอล เอส สองหมื่น บาท ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรเพิ่มเติม ตามมาดูกันเลยค่ะ
Okay. Yeah.
ค่ะ ถ้าด้านหน้านะคะก็จะมีเป็นตัวนี้เลย สติกเกอร์นะคะจะเป็น two-tone ค่ะ จะให้มาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองค่ะ จะเป็นตัวนี้เลย ลิ้นสีแดงนะคะ แล้วก็ตามมาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ว่าตัวนี้ค่ะล้อจากปกติค่ะ จี แอล เอส เนี่ยจะเป็นล้อ สิบเจ็ด นะคะ ของเรานี้เปลี่ยนเป็น สิบแปด ให้เลย แล้วนี่ค่ะตัวนี้เลยลาย two-tone number one นะคะ Mitsubishi ค่ะ แล้วก็บันไดตัวนี้นะคะ เป็นสีแดง
เด่น สวยเข้ากับตัวรถสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูด้วย
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือให้เข้ากับตัวรถด้านหน้านะคะ พาดยาวมาถึงด้านหลังเลยค่ะ พร้อมกับลิ้นด้านล่างค่ะ สีแดง ให้ตัดกับตัวรถสุดๆไปเลย และที่พลาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้เลย สติกเกอร์ S Limited ติดแล้วเหมือนติดเทอร์โบ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีเป็นสองสีนะคะ จะมีเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีดำ ตัวนี้เป็นตัวโชว์จะอยู่ที่ เก้าสามห้า เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ เบาะด้ายแดงนะคะทำให้ดูสปอร์ตและที่สำคัญ จี แอล เอส แต่เป็นเบาะเลื่อนไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้นะคะ คุ้มสุด เพิ่มแค่ สองหมื่น แต่ได้ฟังก์ชันเยอะมากเลยค่ะ และพลาดไม่ได้นะคะ โปรโมชั่นในงาน Big Motor Sale ที่ไบเทคบางนานะคะ ตัวนี้ค่ะประกันภัยชั้นหนึ่งนานหนึ่งปีนะคะ รับประกันคุณภาพพร้อมค่าแรงเช็ดระยะ ห้า ปีนะคะ หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทนะคะ และไม่พอค่ะสำหรับช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนักให้แค่นั้นไม่ได้ ของเรานะคะจะมีล้อแม็ก และเราบาเล็กและราวหลังคา ออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สุดท้ายนี้ขออนุญาตจบการ เป็น spy แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่อง Mitsubishi ตี๋จัดหนัก เป็นกำลังใจขอบคุณค่ะ